สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การบิณฑบาตยามเช้า ของพระและเณรวันนี้มีพระ4รูปเณร2รูปนะครับ ที่บ้านกุดละลมหมู่ที่10ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม วันนี้อากาศสึกจะเย็นๆนะครับรู้สึกฝนตก ไกลหรือเปล่าครับผม หรือลมหนาวกลับมาอีกครั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่ดู พยากรณ์อากาศเลย <laughs> ดู บรรยากาศชาวบ้านใส่บาตรดีกว่านะครับ
เย็นๆแต่ยามมื้อเช้าหน่อยนึง
เบิดงวดนี้แล้วตัวหนาว
รถพญาขันเอามาไว้นี่ ผู้ใดเอาไปหนึ่ง
ไปละ
มาไว้บ้าน
โอ้คันน่ะ
เออ
มันหลานเราก็ขายเลยเหรอ
เจ๊ขายแล้วเจ๊
แม่นล่ะ อันนี้เขามาถาม
เรื่องผมก็ขันเราไม่อยากขายคอยถามที่ไหนแม่เรา
เอามาจอดไว้ที่วะ เอามาจอดไว้กู้จ้ะ เราไม่อยากขายแล้ววันที่นี่กันมันก็จำเป็น
ผมก็ขายคนละสาม ยังไงไปเนี่ย ผมอยากไปหาหมอบอกป้าไป เป็นไม่อยากไป
รับศีลรับพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวาริวะ ปุราคณะ
สาธุครับลุงป้าครับผมอากาศเย็นรักษาสุขภาพครับ เส้นทางพระและเณรวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 วันนี้จะมีงาน สีดำนะฮะ หมู่บ้านนี้ก็จะมีคนเสียชีวิต ต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ เสียงที่ มีเพลงบรรเลงนั่นคือ งานสีดำครับผม อีกประมาณ 100 เมตรนะฮะจะถึงจุด ชาวบ้านรอการใส่บาตรครับผม เสียงนกร้องเสียงไก่ขันนะฮะ ยังคงตอบรับกับการบิณฑบาตพระและเณร ในยามเช้าที่หมู่บ้านนี้ และหมู่บ้านไหนๆก็ขอให้สาธุชนชาวพุทธนะฮะที่ตั้งใจใส่บาตรนะฮะสะสมบุญนะครับ ทั่วทั้งประเทศไทย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับผม ถึงแล้วครับ
จะได้สลับของ
วันนี้บ้านไหนจะมาแผ่นะครับเนาะ
บ้านโนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์เหรอฮะ
บ้านเจ้าคณะตำบลด้วยนะ
รับศีลรับพรร่วมกันครับผม
แต่ตอนกลางคืนไม่ได้กินข้าว
ไม่ใช่เอาเนี่ย
ให้มันกินแล้วตอนกลางคืน
ยะถามะริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิตังสุนังสุปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรร สาธุ สาธุ สาธุทุกท่านครับผม ใส่ข้าวสุกเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวสาร
นั่นน่ะหนาวอยู่เลยว่า
<laughs> เย็นจ้อยๆมาแล้วครับผม เย็นจ้อยๆมาแล้วครับพี่น้อง พระและเณรชุดนี้นะฮะเป็นสายที่2ของหมู่บ้านกุดละลมนะครับ เราใกล้ถึงตลาดกลางบ้านแล้วนะครับ ตลาดกลางบ้านของหมู่บ้านกุดละลมนะฮะเป็นตลาดเล็กๆนะฮะที่ทำให้ชุมชนของพวกเราเนี่ยฮะ ได้พอได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะฮะเพราะว่าการขายเวลาสั้นฮะจากประมาณตีห้าตีห้าครึ่งถึงประมาณ 7 นาฬิกาครับผมของทุกวันนะฮะก็จะมีหมู่บ้านอื่น หลายหมู่บ้านนู่นนี่นั่นนะที่มาใช้บริเวณตลาดของเรานะฮะเพื่อ สร้างรายได้ หลายๆอย่างครับผม สายสองมาแล้วครับสายสอง สายสองสายสอง พี่เพชรใส่ป่ะ เอารีบไป วิ่งไปเลยพี่
วิ่งไปใส่บาตร
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเป นังอุปกัปปติ อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สาธุสาธุนะน้องจ้อมนะครับ
พี่หลัง เห็นเครื่องบินชนกันไหม
เป็นเครื่องบินชนกัน สาธุสาธุทุกท่านครับผม อย่าเหลืองนะฮะกวาด บริเวณที่ท่านจะใส่บาตรครับ <laughs> จุดนี้ก็จะมีเหลืองแล้วก็ พี่พิษนะฮะ ที่ใส่บาตรประจำแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะฮะ อยู่ในบริเวณ บ้านใกล้เคียงกันเลย พี่พิษพามาแล้วครับพี่ รับศีลพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะ โสยะถามณิโชติระโสยะถา
สาธุ สาธุครับพี่ฟิตครับเจเหลืองครับ
ไปนอนขวางเพิ่นเลยบ่ติงเลย
เออว่าจริงเลย
เนาะ
นอนขวางเพื่อนเลย
ไหนเลยรถมากับประหยัดยามเว้น
อีกประมาณ แป๊บหนึ่งฮะจะถึงแม่ที่เราใส่ประจำนะครับ แม่บุญไม่ใส่แล้วครับแม่บุญออกมาแล้ว ลูกสาวท่านใส่แทนนะครับ
กล้วย กล้วยแรง
รับศีลพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวาริวะ เปตานัง จัก กา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สาธุ สาธุสาธุครับไอตัวเล็กไปไหนล่ะ
ป้าเอาไปข้างบนแล้ว
อ๋อครับผม วันนี้คุณป้าบ้านร้านขายของนะฮะใส่ครับผมวันนี้ รับศีลพรร่วมกันครับ
ยะถาวาริวหาปุเรปุราปุริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ วิจิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพสังกปา จันโทปนลโสยตามณิโชติลโสยถา อภิวาทนาสี ลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ เราจะเลี้ยวขวาเข้าซอยนี้นะฮะ ซอยนี้ไม่มีชาวบ้านรอใส่นะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับ สิ้นสุดการถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ